มาค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมากินตำขนมจีนนะ ตำซั่วขนมจีนเผ็ดๆ น้ำปลาร้านัวๆ นะคะ มื้อนี้ก็เฮ็ดหมูกรอบมานำค่ะพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่ามันจะกรอบหรือเปล่านะ เอ้า มาจ้ามา ยังฮ้อนๆ อยู่เลยค่ะนี่ อื้อหือ กรอบ เห็นไหม แซ่บค่ะ ฮ้อนแฮง นั่งกินไปหน้าก็หยือ เส้นแซ่บ พันเอาพี่น้อง อากาศฮ้อนแฮง แต่ว่าสิบ่ได้กินให้เบิ่งจนจบคลิปดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นงานบุญงานบวชนะคะพี่น้องค่ะ เพิ่นกะ คนมันหลายแม่พี่น้อง แล้วเพิ่นเปิดเพลงนะคะ มันสิติดลิขสิทธิ์นะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า